มาเร็วๆคุณครูเอ็นครูเอ็นเร็วๆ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 
โอ้ย อีไรไรงานน้ำกลคู่หมาบ่กัด
มาเร็วๆเด็กน้อยเป็นจังไดวางยานี่
เออ
โอ้ยคุณครูเอ้ยที่แรกก็อยากล่ำน้ำอยู่แหละแต่ว่าเห็นบ่องทอนเป่าแค้นนั่นแม่มาล่ำเจ็บตีนตัวเนี้ยนี่
นี่ยัง ตี
เอาดิแม่บ่องทอนนี่แม่
ท่อนใด
เด็ก เด้อนาง
เออ
ว่าไหว ว่าเป็นตะไวหนูบ่อยากเลี้ยนดอกล่ำมานี่
เอาบ่อยากเรียนตี
มันเป็นแต่เจ็บตีนเป็นแต่ย่างว่าได้ไหมแต่ละเลี้ยนจบพุ่น
ตี
อันนี้คือหมอลำกร
ฮะ
หมอลำกรเป็นการโต้ตอบชายหญิง
โอโตต่อถ้ายิง
เรื่องวรรณกรรมเรื่องภูมิศาสตร์เรื่องต่างๆเอามาโต้ตอบเบิดขึ้นสอดแจ้ง อ้าวนักเรียน
เอา นักเรียนคือเป็นหนาไหมเอาอีนี่มึงคือบ่ท่านได้จบ
เอา คุณครูขา
ฮะ
มันเป็นปีใหม่แล้วเราเรียนกันเป็นปีเลยนะเนี่ย
บ่
พวกนี้มันเป็นเด็กมาใหม่มันเป็นลูกฉันเองค่ะ
บ่เอามึงคือบ่สิจบปีไหนบัดนี้
หนูไม่จบค่ะหนูจะอยู่แล้วก็ตายพร้อมกับครูฮะไม่จบ
บ่จบ บ่จบเลยติ
ไม่จบมึงฟังนะลูก
ไป
ฟังเขาฟังครูเชี่ยแม่
เรียนเถอะเรียนเถอะบางอย่างนี่ได้อีหยังแน่
อะไรในราคาได้บองทือแป้นในราคาโอ้เจ็บตีน
คุณครูเอนเทอมนี้จะพานักเรียนเรียนอะไร
เทอมนี้จะเรียนให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
เรียนหยังล่ะ
นอกจากหมอลำก่อนแล้วอีสานบ้านเฮายังบ่หยุดวิวัฒนาการ
ฟังไว้ลูก
มีหยังอีกล่ะ
หมอลำก่อนจะแม่นได้เบิ่งสองคนสอดแจ้งโว้ยว่าสันว่า
เอามาเอาคุณครูคะทำไมพูดวิวัฒนาการเหมือนไดโนเสาร์จังเลย
คล้ายๆกัน
หมอลำหรือไดโนเสาร์คะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
โอ๊ยทำไมลำสองคนสอดแจ้งไม่สนุกจังเลยว่าสัน
เขาว่าจังไหนบัดนี้
อาติ เอา
ว่าจังไหนก่อน
ก็เริ่มมีวิวัฒนาการมีเล่นเป็นเรื่องเป็นเล่า
ที่
วาย
มีพระเอกนางเอกมีพอพญาแม่พญาพระฤาษีโตตลก
โอ้แม่บอกค่ะมีเรียนเป็นเรื่องเป็นเล่าแล้วก็มีเรื่องมีเล่า หมอลำมันไปปอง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 
บัดที่นี่ มาเป็นจังได
เป็นลำเรื่องต่อกลอน
นั่น
รู้จักไหมลำเรื่องต่อกลอน
กลัวแล้วว่าหันเป็นลำก่อนปฏิกรมันเหียนพอเลยได้ต่อก่อนไปอีกแบบนี้นี่ หลอกบ่ได้แหละมึงหลอกบ่ได้ไหมลูก ปีแรกเป็นหมอลำก่อนมันว่าปีที่สองก่อนเสียบบ่ได้ก็เลยเป็นหมอลำเลียงต่อก่อนมันว่าค่ะ
ไม่รู้ว่าฉันจะด่าเธอยังไงดีอีลูกผอ
เอามาแล้วมาแล้วได้เห็ดประตู
ไม่อย่างวะนี่
ไม่เห็ดประตู ประตูแล้วก็ใส่ก่อนเนี่ยมาแล้ว
ที่
ไม่ใช่ วันนี้นำเสนอสุดยอดลำเรื่องต่อกรเป็นตำนาน
ตำนานหยังใหญ่
ตายแล้วบัดนี้พ่อแล้วง่ายดอกพันนี่ สิมาตอกโดนปะนั้นตำโดนปะนั้นมันก็ประตูมันก็หมิ่นเบิดตัวเนาะ
ขอนั่งคนละฝั่ง กลัวนักเรียน นักเรียนหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ หนูสงสัยสะดอก
นักเรียนไปแต่สวบให้
นั่นแหละโอ้มันเป็นหมอลำกรหมอลำเรื่องต่อกรและหมอลำตำกรนานๆ
โอ้
ลำเรื่องต่อกร
ค่ะ
ประกอบด้วยหลายทำนองแต่ละทำนองนี่ขึ้นอยู่กับการเว้าของคนในพื้นที่
เอา ฟังลูก ค่ะ
เออ
ทำนองอุบลกับภาษาบาดเว้าคืออุบล
โอ้โอ้ค่ะค่ะ
ทำนองกาฬสินธุ์กับเป็นเว้าคือจังกาฬสินธุ์
โอ้
ทางขอนแก่นเฮ้าเว้าจังไดกะล่ำจังสัน
ค่ะค่ะ
วันนี้ครูจะนำเสนอสุดยอดลำเรื่องต่อกร
ว้าย มาเป็นตาดีแต่ลูก ฟังคู่
เดี๋ยวให้ยกตัวอย่าง
ค่ะ
คณะลำเรื่องต่อกรที่มีชื่อเสียงในไทย มีคณะอะไรแบ้งโอบ้าง
บ้างบ้าง
ค่ะ มีโอ๊ยรู้จักค่ะ
อะไรล่ะ
ขวัญใจเพชรนนแดง
โอ้ยอีสัตว์ตดเอ้ย
ทำไมยกตัวอย่างคณะเก่าจังเลย
ไอ้อีกอันนึงตั้งใหม่แล้วนะ
อะไร
ช่วงโควิดมานี่ยังไม่ได้รำเลย
อะไร
เสน่ห์อีสานน่ะ ไม่ได้
<laughs>
คณะนี้แหละคณะนี้แหละกูไปจ้างอยู่
ค่ะ
อีหา
โอ้หนูไป
หัวหน้ามันตายแล้วคณะนี้
หัวหน้ามันขายเหล็กทิ้งแล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะครูครับเอาเป้าไปเลยค่ะ
ไปคุณครู
ยิ่งใหญ่กว่านั้นเลยทางขอนแก่นของเรา
โอ้ย
เออ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างคัก
กูจักบ่
เออ
รัตนศิลป์อินตาทยราช
เออ
ตั้งมาแล้ว60 ปี
เออ
โอ้
ระเบียบวาทศิลป์
ค่ะ
ตั้งมาแล้ว50 กว่าปี
แม่
ปฐมบันเทิงศิลป์
ค่ะ
แม่นหยังล่ะคุณครู
โอ้ กูรู้แล้วคู่แล้วเกิดว่าท่านคู่เกิดว่าท่าน
คุณครูลืมบอกค่ะ
นั่นแหละแต่ละคณะนี่เก่าแก่ทั้งนั้นเป็นความภูมิใจของอีสานบ้านเฮา
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ภาคอื่นนี่ครูเคยไปแสดงกับคณะหมอลำ
ว้า อีเบื้องลูกครูเคยไปกับหมอลำ
เอา
หนูดีใจหนูดีใจครู
อย่าไปจาดหมูอย่าไปจาดหมู
ดีใจดีใจไง
หามึง
ดีใจเล่าค่ะเล่า
นี่ครูเคยไปแสดงภาคกลาง
ค่ะ
เขาภูมิใจกับมหรสพอีสานเรามากเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ปาด วงดนตรีอีหยังคือไงแท้รถคือหลายขั้นแท้
ค่ะ
เออ
นี่เขาต้องมาตั้งเวทีล่วงหน้า 2-3 วันแน่เลยวะสัน
เออ
แต่ว่าสร้างความพิศวงงงงวยให้กับคนภูมิภาคอื่น
พุทธญาต ค่ะ
สร้างแรงนี่เล่นแรงนี่
ค่ะ
ได้แก่คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำ
เออ
ระเบียบวาทศิลป์
พาแต่เราก็ต้องหลายนะพูดเนาะ
ว่ามันยกล่องละครไปไว้ภาคกลาง
โอ้
อืม
เขาสะอ่อนหลาย
โอ้โอ้ ค่ะ
ลิเกคิดซ้าย
ค่ะ
ลำตัดชิดขวา
ค่ะ เพชรโนนแดงเหรอครับ
เพชรโดนแดงหายไปก่อน
เพชรโนนแดงก็มานะหนูเป็นขวัญใจเพชรโนนแดง
เออ
นำเสนอสากในตำนานเป็นบอ
ฉากหยัง
ค่ะ เอา
ฉากเอา
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ละ
ครูขา
สากหยังเกาะ
ฉากเนื้อย่างเกาหลี
โอ้ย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 ครูหนูได้เคยดูนะถ้าบ้านระเบียบ
แม่นบอกสากหยัง
ฉากลูกเผาไอติม
เผาหยัง
ฉากนี่แหละกูให้นะไอติมละไล่เด็กน้อยหนาเวทีนี่ให้ เผาไอติมกูเผาไอติม
เตี้ย
มันไม่ใช่ไอติม
อะไรล่ะคะ
ยายิ้ม
โอ้ ว่าพูดเถ่าไปเบื้องแล้วหูบดีเลยเป็นไอติม
เผาจังไดอันนี้อีหยังนี่
นี่เห็นไหมเนี่ย
กองฟ้อนบอก
เอา
หมอแมน
อีหยังจัน
มันเสียม นี่กองฟอนหรือมันเสียมนี่ <laughs>
กองฟ้อนกองฟ้อน
เตรียมสมุดไว้จดเลยนะ
ว่าเป็นตะเภาว่าใหม่แต่ไม่
เตรียมสมุดหรือยัง
สมุดมาจดแล้ว
นำเสนอท่านผู้ชมในสุดยอดลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นจากระเบียบวาทศิลป์
จด
ขี่กระบองแลกสร้างน้ำของมามีคาไปแลกของก็มีคา ช่วงนี้นำเสนอถ่ายทอดโดย พระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลิน แม่ยิ้มสมฤดีกุลชโมลิน ไป
จด
พี่น้องเอ้ย ผลงานเพลงจบแล้วหันมาฟังลำต่อนำเสนอพี่น้องแบบลำเลืองต่อนิทาน ฉากนี้นำเสนอพี่น้องในเรื่องขี่กระบองแหลกต่าง แม่ยิ้มสมฤดีกุชโมรินรับบทเป็นแม่ยายล่า จักรพันธ์ลำเพินรับบทเป็นท้าวคำศรี เต้าหยองอยู่คนเดชรับบทเป็นกังวาน ฝ่ายนิรบลรับบทเป็นมาไลเรื่องเล่าสิเป็นจังไหนให้พี่น้องติดตามในท้องเรื่องขี่กระบองแหลกสร้างได้แล้วครับ แม่
คำสี
เจ้าเฝ้ายาก็ได้แม่
คอยไปก็ได้ดอกลูกเอ้ย
มันสิบ่ทันนะ
โอ้ย โอ
เจ้าคือว่าเนี่ยทำไม
้ย มาเป่าคักเป่าเนี่ยจะลูกหลาคอยไปก็หอดดอกโอ้ยบ่แม่นเหือดคอยขึ้นแล้วติไม่ใหญ่ อีแพ้ตายใจเล่ลม ข้ามห้วยทง ลงดงกวง คำสีหลวงมันดาแม่มา อีหยังแท้ ตายแล้วเลี้ยเห็นปืนถอนแม่นไผ่ก่อกองป้อน อีหยังไว้ให้คิดเพิ่ม บอกให้แม่ฟังดูคำทำกันยังจังจองหนาว ใจเท้าปวงสะเทิน คำสี นี่มันเกิดอีหยังขึ้นลูก ผู้ใดก่อกองป้อนสิเผาผู้ใด ฮะ
แม่ผมเอ้ยเถื่อสุดท้าย เถื่อสุดท้ายแล้วที่ลูกสิได้เอิ้นว่าหักแม่สุดชีวิต
มาดูลูกเป็นเรื่องอันใดกัน
ยอมทำผิดย้อนหัวใจเป็นห่วงใย แต่เมีย เท้า มาเลย
คำสี
เยี่ยมเสียวมันดาขึ้นถึงกองฟอน เอาไฟ จู
คำสีนี่จะบอกอย่างกันลูก
แม่เอ้ยขันบ่เฮ็ดจังสารเลยเมีย เท้าสิบ่คืน อดพอกรุณาทน ให้อีแม่ขึ้นไปนอน กองฟ้อนห่าง ลูกสิจี
เร็ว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 
แม่เอ๋ย แม่ผมเอ๋ยยายกำเวนมี แม่เคยว่าเขา โอ้ยแม่เคยว่าเขา หายังเท่ากับบ่คือ ลูกบอกเคยลืนดื้อเขาดีว่ามันจำเป็น ให้แม่เห็นในความหัก เสือว่าผัว เมียป่า
คำสี
โอ้ย ยอมตายต่างเมียผมไว้ คำสีหักเมียหลาย มันดาไทย หลุดตนเน่ คันบ่ถือว่าเป็นแม่บ่วิ่งวอนให้เมื่อยซ้ำคำสีเบาให้แม่ฟังเด้นอ เอ้ย เด้นอ นี่
คำสี ที่เจ้าไปกระสากลากมือแม่มาแต่ในเมือง หวังเจ้าแม่มาเผา ที่จะเปลี่ยนเมียของเจ้าไว้เสมอลูก
แม่ครับ ตั้งแต่น้อย แม่เคยว่าหักลูก
เร็ว
แม่ทำทุกสิ่งได้ทุกอย่างเพื่อลูกได้ เธอนี่คำสีขอซะแม่ ตายแทนเมียผมซะแม่ มาเลย
หากเมีย ไหล ไหลเริ่มสน เริ่มบ่แม่มีเพียงคน มาวอนเบาเอาไป กิน คิดบังกากว่าแม่ดีดีกว่าแม่
เร็ว
ผู้แก่เฒ่า ปุ่นบ่เจ้าลดเลือนคน แม่หักลูกเกินหล่นบ่มีสิ่งมาปุ่นปาน ดวงที่หวานแม่ยอมยกให้ลูกเลยบอกเคย โทษ
โอ้ย
คำที่ขอแม่ยอมให้ว่าแต่ใครแม่ตายก่อนหน้าเธอ จังเผา กิ
แม่
น
มาเลย
เลี้ยงลูกใหญ่คุณบ่มีแต่เป็นผีย้อนลูกขาชีวะเจ้าเอาเปลี่ยนเมีย
อยู่ซื่อ
ลูกพาแหลนจนลอยเปีย ลูกพาแห นจนลอยเปียย้อนหลงเสือลูกใส่ตัว โหตามัวแต่น้องข้า มือเจอกแม่นกรรมอีหยังเจ้า บ้านเพิ่นเวียนย้อนกินเหล้า ลูกของแม่ปัดมาเมา
เร็วๆเร็วๆอย่าลีลา
นางมือคำเมาเมีย เจ้า โอ้ย ข้าจะข้ามแม่ยอมปล่อย แม่บ่มีค่าเธอ คือเมีย เจ้าอย่าหวังนะ คำแม่ เอ่ย คำสี
ครับแม่
แม่ยอมตายแทนไว้ เพื่อให้เจ้าเป็นสุขใจเอาไล่เท้าเป่าค่ะแม่ บอกมาลีน้องเจ้าแน่ อย่าสห้องงำให้นำเจ้าแม่ผู้ตายนะลูก แม่หักลูก แม้แต่ชีวิตของแม่ก็ยอมเสียสละให้เจ้าได้ เจ้าทั้งสองจะได้อยู่น้ำกันอย่างมีความสุข เอาชีวิตของแม่ไปเลย
พี่น้องเอ๋ย ด้วยความหักของแม่ ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อลูกสิได้เมียเจ้าของกลับไป
มาเลย
อย่าเข้ามา
เทื่อนั้น คำสีคว้าคอน หวังตีงอนย่ายล่า คือจังเทวดาสุขถือแต่หลังย่ายเท่า
หยุด คำสี มาคำสีจงว่างคอน ให้มึงจับแม่มึงขึ้นกองฟ้อนเขาทั้งเป็นอย่างกูเบิ้ง
แม่ แม่ เราจะไปใส่แม่ แม่ เราจะไปใส่มาดิ
เร็วๆ ถ้ามึงเอ็ดบ่ได้มึงจะพอฝันตัวเรื่องเมีย
ลูกกับเจ๊
เร็วๆ
คำสี บ่ต้องมัดแม่ก็ได้ลูกๆแม่ไปเองได้ คำสี
แม่
ชีวิตแม่บ่มีความหมาย แม่เฒ่าแล้วสาหรือแล้วแม่ก็ต้องตายอยู่ดี อยู่ไปก็บ่มีประโยชน์ อยู่ไปก็เป็นภาระลูกเต้า เพื่อลูกทั้งสองที่ได้อยู่นำกันอย่างมีความสุข แม่ฮักลูก แม่ลาก่อน
แม่
บักคำสี มึงไปหาไฟมาจุดแม่มึงเดี๋ยวนี้
กังวาน เอาขวาซะกังวาน
เร็วๆ สมใจกูเลยเว้ยสะใจกูเลยเว้ย เร็ว
พี่น้องเอ้ยนี่แหละความหักของแม่ที่มีแก่ลูก ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมเจ็บยอมทรมานเพื่อลูกเจ้าของมีความสุข แต่ เทวดา ฟ้าดิน ย่อมลงโทษลูกที่เนรคุณต่อพ่อต่อแม่ เพิ่นยังว่า
มึงรอเสียงสัญญาณกูนะ
เอาขวาซะกังวาน เอาขวาซะกังวาน
กูสินับ1 ถึง 3ให้มึงเผาแม่มึง1 2 3เผาแม่มึงให้กูเบิ่ง
แม่
โอ้ โอ้ ซอยแม่นะ
แม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านเมืองเอ้ยประคำสีขาแม่เจ้าของตายแล้วแล้วไปเบิ้งกันแล้วไปเบิ้งแล้ว
แม่
<laughs>
ผู้ใดอีกล่ะเนี่ย ผู้เจ้าเป็นไผ
คือจังกูหลงมาในยุคนี่ละ
ฮะ
เอาสวดสวดเป็นกำลังใจนะจ้า เออ